คุณธนากรบอกว่าแนะนำบัตรเครดิตเจ๋งๆให้หน่อยครับ ทำฟรีแลนซ์ใช้ซื้อของใช้ในห้างปกติจ่ายเงินสดไม่ทราบครับ ไม่ทราบจริง แต่มีเครดิตบ้างเพื่อกู้บ้านในอนาคตอยากได้บัตรจริง บัตรเจ๋งๆคืออะไรล่ะฮะคำว่าเจ๋งๆของพี่อ่ะ อืม อย่าง Wisdom นี่เจ๋งไหมฮะ บัตร Wisdom ของกสิกร ถ้าพี่ถามผมว่า บัตรเจ๋งๆหรือบัตร Wisdom ผมแนะนำเลยครับ บัตร Wisdom ผมเนี่ยมีบัตร Wisdom เนี่ยคุยเลย <laughs> ไปสนามบินเนี่ยมันจะมี lounge เขาเรียกว่า Coral นะมันเป็น Coral ที่บอกว่าไอ้ปะการังอ่ะเอาบัตร Wisdom ไปโชว์ปุ๊บเข้าไปนั่งกินได้เลยครับ กินฟรีทุกอย่าง อืม ทุกอย่างกินฟรีนะ ไปกับลูกน้อง <laughs> ลูกน้องไม่มีบัตรนี่ ผมเข้าได้คนเดียวนะ ถามมึงกินอะไร เดี๋ยวกินน้ำอะไรวะ เดี๋ยวเอายัดเสื้อ เสื้อ เสื้อ มันจะมีเสื้อโค้ทใส่ด้วยเวลาไปสนามบินอะไรเงี้ย เอามาให้มันกิน Wisdom ไงฮะ Wisdom ถ้าอยากเจ๋งๆ ถ้าใช้คำว่าเจ๋งๆอ่ะ เออ พี่ต้องทำ Wisdom หรือว่าถ้าเป็นของ เอ่อ เอส ซี บี นี่ผมไม่แน่ใจ เอส ซี บี First หรือเปล่า หรืออะไรอ่ะ Ultra หรือของเขาอ่ะ หรืออย่างของ ยู โอ บี ก็จะมีแบบ มันจะเป็นอะไรของเขานะ มันจะเป็นบัตรเจ๋งๆของเขาอ่ะ <laughs> ถ้าบัตรเจ๋งๆต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะครับ อย่าง Wisdom ต้องมีเงินฝากเกินกี่สิบล้าน การชีวิตต้องเกินกี่สิบล้านอะไรเงี้ยครับ <laughs> ถ้าพี่ทำได้พี่ทำเลยครับ เจ๋งๆ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ลองไปหาดูฮะ คุยซะเลยว่ามีมี Wisdom <laughs> วุนวิทัศน์บอกว่าล่าสุดไปปรับโครงสร้างมาครับ ไม่ลดดอกหรือต้น แต่ลดดอกเบี้ยจาก สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เข้าใจผิดตอนแรกที่ลด แสนแปด เหลือ แสนสอง อันนี้ haircut สีงวดจบ แต่ไม่ไหวครับ เลยเลือกลดดอกไปก่อน เออ ก็เอาเท่าที่เราไหว เอาเท่าที่เราไหวดีกว่า ดอกเบี้ยจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ดีแล้วนะครับ ดีแล้วล่ะ ถ้าเรา haircut ไม่ได้เราก็ผ่อนไปก่อน เดี๋ยวค่อยไป haircut เอาทีหลังก็ได้ คุณสุรชัยบอกว่าวันก่อนดูหนังเก่าเรื่อง The Big Short เล่าให้ฟังเรื่องคนที่รวยจากเหตุการณ์ Hamburger Crisis ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดซ้ำอีกเมื่อไหร่ แต่หนังสนุกมาก ก็เนี่ยก็คล้ายๆกันเนี่ย ไอ้ที่แบงก์อเมริกานี่มันล้มอ่ะ คือแม่งก็ยังไม่เข็ดกันอ่ะ เออ คือไอ้เรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย มันจะ มันจะไม่เข็ดกันนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะเป็นไซเคิลนี่แหละ มันจะไม่เข็ด เออ อย่างต้มยำกุ้งก็เพราะอะไร เพราะว่ามันฟุ้งเฟ้อกันมากชั่วโมงนั้นทุกอย่างไม่เห็น เขาเรียกว่าไม่เห็น ไม่เห็นโลงศพเลยอ่ะ <laughs> สนุกสนานกับการปั่นราคาหุ้น ปั่นราคาที่ ปั่นราคาอสังหาทุกอย่างจนฟองสบู่แตก แล้วพอฟองสบู่แตกก็กลับมา เนี่ย เพราะว่าเราไม่ เขาเรียกว่าบริษัทไม่มีธรรมาภิบาล อ่า นะ จะกู้ไป จะกู้เกินตัวนู่นเนี่ย ก็กลับมาอยู่ในระบบระเบียบอยู่พักหนึ่ง พอเศรษฐกิจกลับมาฮอตก็เป็นเหมือนเดิมอีก มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละ ผมเห็นมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะ ตั้งแต่ยุค ต้มยำกุ้งนะจนมา Hamburger Crisis นะจนจนมารอบนี้อีกแต่รอบนี้มันไม่ใช่โคมันโควิดนะมันไม่ใช่เป็นเพราะไอ้พวกนี้หรอกแต่ว่ามันก็ทำให้เห็นได้ว่ามันเป็นวัฏจักรความโลภมันก็จะหายไปตอนที่เศรษฐกิจเจ๊งมันก็จะเป็นแบบความระมัดระวังเศรษฐกิจพอเพียงแต่พอสักพักก็ไม่พอเพียงละจริงๆคุณลองดูสิพอถึงเวลาที่คุณเริ่มที่จะเขาเรียกว่ามีฐานะขยับขึ้นมาอีกฐานะนึงความคิดคุณก็จะเปลี่ยนเหมือนคนไม่สบายอ่ะอย่างผมเนี่ยเคยไม่สบายรถชนอุบัติเหตุอย่างหนักเลยนอนโรงพยาบาลพักฟื้นอยู่หลายเดือนเลยชีวิตผมตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นผมก็เล่นหุ้นด้วยนะผมมีหุ้นอยู่ในพอร์ตเต็มเลย ไอ้ marketing แม่งขายเกลี้ยงเลยขายทิ้งให้เกลี้ยงเลยเพราะมันเห็นผมประสบอุบัติเหตุก็ขายทิ้งทั้งหมด บอกได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ขายทิ้งก่อนตอนนั้นเนี่ยเราไม่สบายเราไม่คิดอะไรมากเราแค่ว่าขอเรากลับไปเดินได้เหมือนเดิมเพราะตอนนั้นผมเดินไม่ได้นะผมต้องหัดเดินใหม่อ่ะขอกลับไปเดินได้เหมือนเดิมแล้วขอไอ้หัวไอ้หัวล้านๆของกูเนี่ยข้างบนที่แบบหมอแม่งโกนหัวเพื่อเพื่อเย็บแผลเนี่ยให้มันหายให้ผมมันกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วจากร่างกายที่น้ำหนักหายไปเกือบสิบห้าโลให้มันกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยขอแค่เนี้ย <laughs> นะไม่ขออะไรมากแล้วจะปลงกับชีวิตแต่พอถึงเวลาที่ร่างกายกลับมาดีทุกอย่างเหมือนเดิมก็กลับไปกินเหล้าอีกอะ <laughs> กลับไปกินเหล้ากลับไปเที่ยวกลางคืนเหมือนเดิมนะเพราะนั้นมันมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละครับเอ๊ะมันเกี่ยวเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจไหมเนี่ย <laughs> คุยคุยไปคุยมาคุณทอมบอกว่าถ้าทำธุรกิจแล้วรวยไวส่วนมากเน้นเป็นธุรกิจสีเทาผิดกฎหมายพวกมีแฟนเป็นดาราขับรถซุปเปอร์คาร์มีบ้านหลักร้อยล้านแต่ประวัติครอบครัวไม่ได้รวยมาก่อนอืม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับคุณโนเวมเบอร์ว่าถ้าซื้อบ้านกู้ร่วมแล้วเกิดปัญหาอีกคนนึงอยากขายอีกคนอยากผ่อนต่อเราจ่ายหนี้ครึ่งนึงถ้าธนาคารจะให้เราถอนชื่อออกไหมครับหรือวิธีไหนที่ช่วยเอาชื่อออกได้ไหมครับคือว่าคุณโนเวมเบอร์เนี่ยไปกู้ร่วมนะแล้วคุณไม่อยากผ่อนต่อแล้วใช่ไหมก็ขายส่วนของคุณออกไปได้อ่า นะก็ไม่ได้เรียกว่าขายหรอก ก็รีไฟแนนซ์นะเอาชื่อคุณออก นะถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องรีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่น นะเพราะแบงก์เดิมมันไม่น่าทำให้คุณหรอกเพราะว่าคุณติดกับดักมาแล้วมันมันไม่ทำให้คุณหรอกเรื่องอะไรไม่ทำให้คุณเพราะว่ากู้ร่วมนะดีกว่ากู้เดี่ยวแน่นอนนะมันจะเล่นได้มันก็เล่นสองคนได้เลยมันถ้าบ้านขายทอดตลาดไม่พอที่คุณกู้บ้านร่วมกันเนี่ยขายทอดตลาดไม่พอมันไปเล่นทรัพย์สินตัวอื่นของคุณสองคนต่อได้ แต่ถ้าเกิดอ่าเอาบอกอ้าวขอเอาคุณโนเวมเบอร์ออกไปเหลือให้คนกู้ร่วมคนเดียว ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่เขาไม่ค่อยทำหรอกเพราะมันเขาเรียกว่าหมูในอวยแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำได้ก็คือคุณต้องรีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่น นะวิธีการรีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่นก็คือพูดง่ายๆคือไอ้คนที่จะอยู่ต่อเนี่ยจะผ่อนต่อเนี่ยเขาต้องมีรายได้มากพอที่จะ cover หนี้ นะเพราะว่าครั้งแรกที่คุณกู้ร่วมกันเพราะว่าคนในคนหนึ่งมีรายได้ไม่มากพอเลยต้องใช้คนกู้ร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะ refinance เนี่ยนะครับคนกู้คนเดียวที่เหลืออยู่เนี่ยต้องมีรายได้มากพอ นะกับภาระหนี้ที่อีกคนทิ้งไว้ให้อ่าอย่างนี้แล้วกัน นะ ประมาณนั้นนะครับอืมคุณวิทัศน์บอกว่ายูเมะค้างอยู่สามเดือนแล้วเขาจี้หนักเลย ผมรู้สึกว่าบี้เหลือเกินตามคนอ้างอิงหนักมากผมไม่อยากจ่ายเลยแต่เขาก็ดุดันซะเหลือเกินยอมใจครับจารย์อูไปกลัวอะไรล่ะครับก็ต้องบอกคนเอ่ออ้างอิงดีครับว่ามาบอกกูทำไม <laughs> ตอนไอ้วิทัศน์มันไปยื่นกู้เนี่ยกูยังไม่รู้เลยกูเป็นบุคคลอ้างอิงชื่อกูไปเนี่ยขอร้องไม่ต้องโทรมานะเออไม่ต้องโทรมาแล้วนะอืมโทรมาไปแจ้งความเลยไปแจ้งความเพราะว่าบุคคลอ้างอิงมันไม่ได้เกี่ยวข้องมันไม่ใช่ผู้ค้ำประกันเออบุคคลอ้างอิงไม่ใช่ผู้ค้ำประกันนะต้องบอกบุคคลอ้างอิงของคุณวิทัศน์อะบอกเขาอืมอีไอยูเมะพัดอีออนบ้าบอพวกเนี้ยผมบอกเลยผมไม่จ่ายแม่งเลย <laughs> มันจะมีอีออนอีออนยูเมะอีซี่บายพวกเนี้ย ผมก็เป็นลูกหนี้มันนะผมไม่จ่ายเพราะว่ามันเนี่ยแหละมันทวงหนี้แบบนี้แหละเออมันทวงหนี้แบบนี้แหละไม่จ่ายแม่งเลยสมัยตอนที่ผมเป็นหนี้มันอะมันส่งแฟกเขียนด่าผมอะส่งแฟกสมัยก่อนส่งแฟกนะส่งแฟกที่ออฟฟิศผมส่งแฟกแบบไหลออกมาประมาณ สองสาม เมตรอะเขียนอยู่อย่างเดียวเลยอะผมแล้วบริษัทผมที่ตอนนั้นผมทำงานอยู่อะเป็นบริษัท เอฟ เอ็ม ที่ปรึกษาการเงินอะน้องๆในทนายเพียบน้องบอกเอามาเลยพี่เสร็จเสร็จกูเอาแฟกไปถ่ายเอกสารเก็บไว้ แล้วก็โทรกลับไปหาคนที่มันแฟกมา บอกว่ามึงมึงเตรียมโดนฟ้องแน่ <laughs> หมิ่นประมาทเต็มๆส่งมาแบบนี้ นะจนเจ้านายมันต้องโทรมาขอร้องบอกพี่เด็กมันไม่รู้เรื่องบอกมึงไม่รู้เรื่องมึงมึงมาหมิ่นประมาทกูแบบนี้ได้ไงแล้วมันก็ไม่ทวงหนี้ผมอีกเลย <laughs> นะฮะไออีออนบ้าบอคอแตกเนี่ย คุณโนเวมเบอร์ว่าขอถามเรื่องประกันชีวิตซื้อบ้านหน่อยครับ ซื้อบ้านหกล้านประกันชีวิตหกแสนสำหรับพี่ make sense ก็โอเคนะมันอยู่ประมาณนั้นได้นะแต่ผมทำไปแล้วแหละกำลังเครียดเลยว่าประกันแพงไปไหมตอนนั้นมีคนบอกว่าถ้าอยากผ่อนต้องทำประกันสามสิบปี โอ้ยประกันนี้ประกันยังไงคือเอางี้ถ้าเกิดเราจะไม่อยู่ก็ คืออย่างนี้ก็ถ้าเราจะไม่เป็นกูกู้ร่วมเราก็ไม่ต้องเครียดนี่ฮะ เออแต่ว่าประกันถ้ามันถ้าเราไม่อยากทำเรายกเลิกได้อยู่แล้วนะก็ยกเลิกเลยยกเลิกประกันก็ได้แล้วก็ได้แต่เราจะไม่ได้เงินคืนนะเราเขาจะคือเหมือนกับลักษณะว่าเขาจะตัดหนี้ ตัดหนี้ออก ประกันชีวิตมันขึ้นอยู่กับเอ่อเขาเรียกว่าไงคุ้มครองสิ้นสุดสัญญาจนสุดสัญญาหรือคุ้มคุ้มครองแค่สิบปี หรือคุ้มครองแค่ห้าปีมันมันเบี้ยถูกแพงอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ที่อายุเราด้วยนะครับอย่างผมอ่ะ กู้ซื้อรถผ่อนรถโดนประกันชีวิตไปสี่หมื่นอ่ะผมรู้สึกว่าโคตรแพงเลย แต่ไปเช็คทุกที่เขาบอกก็ประมาณนี้แหละเพราะมึงอายุเยอะละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยถามเพื่อนเออแล้วจะให้ผมตอบว่าไงนะครับขอถามเรื่องประกันชีวิตเออถ้าคำถามคืออะไร ก็เป็นว่าไม่อยากทำก็เลิกได้เนี่ยยกเลิกได้ คุณนรเศรษฐ์ว่าพี่สาวผมกู้สินเชื่อเพื่อ ธุรกิจ ส่งตรงมาตลอดเพิ่งค้างเขาสองงวดถ้าค้างสามงวดจะโดนฟ้องหรือเปล่าเกินสี่งวดนะครับเกินสี่งวดนะครับเขาถึงจะฟ้องครับก็ขึ้นอยู่กับเขาก็อาจจะขอปรับโครงสร้างหนี้คุณก่อนก็ได้คงยังไม่ฟ้องนะครับก็เข้าไปคุยกับเขาสิครับขอ ขอปรับโครงสร้างหนี้ก่อนครับอ้าวมีคุณกิติธานถาม ผมมีผ่อนรถสามคันรวม สี่หมื่น ต่อเดือนเอาแล้วยังไงล่ะ แหมทิ้งประโยคบอกเล่าไว้ให้อีกแล้ว <laughs> แล้วยังไงครับแล้วยังไงข้อความถูกถอดถอน <laughs> ลบข้อความแล้วอ่ะโอเคงั้นผมไปแล้วนะก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ